การเวลาไม่คอยท่า ลมหายใจนี่มันจะหยุดลง เมื่อใดก็รู้ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวไว้เสมอ พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน พุทธบริษัททั้งหลาย เพื่อ ไม่ให้ประมาท ถ้าบุคคลประมาท ไม่สำรวมจิต ของตน ปล่อยให้จิตนั้นไปผูกพัน อยู่กับ โลกต่างๆที่ อาศัยอยู่เนี่ย มันก็พ้นทุกข์ไปไม่ได้ เพราะว่า เรามาอาศัยอยู่ในโลกแห่งความไม่เที่ยง สภาวะที่ไม่เที่ยง มันก็กระทบกระทั่ง กับดวงจิตนี่อยู่เสมอ ทำให้เกิดความรู้สึกไม่ปกติ บางทีก็กระทบอย่างแรง บางคน อดทนไม่ไหวถึงกับ ร้องไห้เศร้าโศกเสียใจ หมู่นี้มันก็ปรากฏอยู่ ทุกคนต้องได้ สัมผัสกับความไม่เที่ยง ของร่างกาย กายออกไปก็ดี ก็ย่อมได้สัมผัสกับของไม่เที่ยงเหล่านี้ อยู่เรื่อยไปแหละ จนกว่ามันจะได้ จากโลกนี้ไป อ้าวถ้าจากโลกนี้ไป เมื่อยังละอุปาทานไม่ได้ โดยเด็ดขาด แม้ไปเกิดอยู่ในโลกใด ก็ไปสัมผัสกับความไม่เที่ยง อยู่ นั่นเองนะ จะไปเกิดบนสวรรค์ ก็เหมือนกันนะ พรหมโลกนั่นก็ยังไม่เที่ยงอยู่ พอหมดบุญวาสนาลงแล้วก็เคลื่อนที่ จุติจากที่นั้นไปหาที่ที่เกิดใหม่ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ทรง แนะนำสั่งสอนให้พุทธบริษัท ภาวนาพิจารณา ให้เห็นความไม่ยั่งยืน แห่งโลกสันนิวาตอันนี้ ไม่เป็นสิ่งที่ ไม่สมควรที่จะไปยึดไปถือ ไปห่วงใยอะไร ควรสอนใจของตน ให้รู้เท่าตามเป็นจริง แล้วสงบใจอยู่ ไม่ปล่อยใจให้ไปเกาะไปคล้อง กับสิ่งที่ น่ารักน่าพอใจต่างๆในโลก ไอ้จิตที่มันไปสำคัญว่าสิ่งนั้นน่ารัก สิ่งนี้น่าชัง อันนั้นเรียกว่าเป็นจิตที่ยังไม่รู้ ยังไม่รู้ความจริงของสิ่งนั้นนั้นตามเป็นจริง จึงได้หลงรักหลงชัง ถ้าท่าน ผู้ใดเป็นผู้มาเจริญปัญญาพิจารณา เห็นแจ้งตามเป็นจริงแล้ว ก็หายหลงเลย ไม่ได้หลงรัก ไม่ได้หลงชังเลย ก็เพราะว่าสิ่งเหล่านั้น ทั้งไม่เที่ยงด้วย ทั้งไม่ใช่ตัวตน ไม่อยู่ในบังบังคับบัญชาของผู้ใดเลย แล้วอย่างนี้นะยังจะไปเมารักเมาชังอยู่ มันจะสมควรหรือ ธรรมดาผู้มีปัญญาทั้งหลาย ท่านก็ย่อมสอนใจตัวเองไปอย่างนี้แหละ แต่ก็ไม่ใช่ว่า มันจะละความรักความชังอันนั้นได้ เด็ดขาดไปทันทีเลย มันก็ต้องพยายามสอนใจนี่ให้บรรเทาไปทีละน้อยละน้อยไป อันความรักอย่างที่เคยแสดงมาแล้วนั่นเนี่ย มันประกอบไปด้วยทุกข์ด้วยโทษ เป็นบาปเป็นกรรมก็มี รักเฉยๆ ไม่ถึงกับเป็นบาป แต่มันเป็นเครื่อง ทวงจิตใจนี่ให้คล้องอยู่ในโลก ทั้งสามนี้โลกใดโลกหนึ่ง อย่างนี้ก็มีก็จะความรักนะมันก็มีหลายขั้นตอนอย่างนี้แหละ ไม่ใช่มีขั้นตอนเดียว ดังนั้นให้เข้าใจกัน ทีนี้เมื่อเรา ยังละความรักขั้นละเอียดยังไม่ได้ ก็ต้องเพียรพยายามละความรัก ขั้นหยาบ นั้นให้ได้ เช่นอย่างผู้ครองเรือนอย่างนี้ ความรักอันใดมันเป็นบาปเป็นโทษ เช่นไปรักเมียคนอื่นผัวคนอื่นอย่างนี้ นั่นเป็นบาปเป็นโทษ ก็ต้องสอนใจตัวเองให้ละ ความรักอย่างนั้น เสีย มารักอยู่แต่ในผัวและเมีย ซึ่ง ได้แต่งงานกันตามประเพณีโดยถูกต้องแล้ว เท่านี้มันก็ไม่ได้เกิดบาปเกิดโทษอะไร เพียงแต่ว่ามันไม่พ้น จากความเกิดแก่เจ็บตายเท่านั้นแหละ ถ้ายังละไม่ได้โดยเด็ดขาด ถ้าเป็นนักบวชอย่างนี้ ก็เพียรพยายามภาวนา เจริญสมถะให้มันได้ ถ้าเจริญสมถะทำใจให้สงบลง เป็นหนึ่งไม่ได้อย่างนี้ก็ ทำให้จิตใจ ฟุ้งซ่าน คิดส่งสายไป ยึดมั่นอยู่ในรูปเสียง ที่ ตนรักใคร่พอใจ อยู่เช่นนั้น มันก็ทำให้ พรหมจรรย์ไม่บริสุทธิ์ได้ ด่างพร้อยไป ต้องให้เข้าใจ เราต้องพยายาม ถอนสัญญา อารมณ์เหล่านั้น ออกจากดวงจิตให้ได้ อย่าพอใจในสัญญาอารมณ์เหล่านั้น ที่มันจะถอนได้ก็เพราะทวนกระแสจิต กลับเข้ามา ภายในปัจจุบันนี้ ไม่ส่งใจออกไปข้างนอกนั่นแหละ มันก็จะถอนสัญญาอารมณ์เหล่านั้นได้ ก็มันไม่ใช่เป็นสิ่งเหลือวิสัย ถ้าผู้ไม่ประมาท ลงมือฝึกเข้าไปอย่างที่ว่านี้นะ ตอนฝึก ทีแรกมันก็ลำบากเหมือนกันแหละ อึดอัด วุ่นวายในหัวใจ เพราะว่า จิตนี่มันเคยไปผูกพันอยู่กับ อารมณ์เหล่านั้น มาโดยลำดับอย่างนี้นะ แล้วเราจะมาสกัดกั้นมัน ไม่ให้มันส่งกระแสไปผูกพัน เช่นนี้นะมันก็ต้องอึดอัดดิ้นรนนะ สำหรับผู้จะไม่เห็นโทษแห่งความยึดถืออย่างว่านั้นแล้ว มันก็สู้กันแหละอดทนนะ อดกลั้น ไม่ไม่ไหลไปตามกระแสจิตอันนั้นต่อไป เมื่อสู้กันไปไม่ท้อไม่ถอย ไอ้กิเลสเหล่านั้นมันก็อ่อนกำลังลง นั่นเองเมื่อมันอ่อนกำลังลงแล้วมันความดิ้นรนของจิตใจมันก็อ่อนลงอ่อนลง ในที่สุดมันก็ยุติลงได้ ก็เข้าถึงความสงบได้ นี่เรียกว่า เราเพียรพยายาม ละความรักสำหรับบรรพชิตอันนี้นะ สำหรับคฤหัสถ์นั้นแล้ว มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่ามันยัง คุกคีอยู่กับความรักความใคร่ แต่ต้องปฏิบัติให้เป็นไป ตามศีลตามธรรม เท่านั้นมันก็ไม่ถึงกับเป็นบาป นำไปสู่นำไปสู่นรกอบายภูมิ ดังนั้นนะ เราควรเข้าใจกัน ใคร มีหน้าที่อย่างไรก็ปฏิบัติไปตามเพศตามภูมิของตน ให้มันสมบูรณ์ ให้ได้อย่างนี้แล้วมันก็ การนับถือพระพุทธศาสนา ก็นับว่าเป็นผล อันดี ได้รับผล เป็นที่น่าพอใจ แต่คนส่วนมากนะ เลยถือว่า ความรักความชังนี่เป็นเรื่องธรรมดาไป เราไม่ไม่ถือว่ามันมีโทษมีภัย อย่างนี้ก็มี เมื่อไปถืออย่างนั้นแล้ว มันก็ไม่ได้คิด จะละจะถอนมันเลย ไม่ได้พยายามว่าจะละมัน พอพอถือเป็นเรื่องธรรมดาเนี่ย พระพุทธเจ้าไม่ได้ ทรงสอนให้ พุทธบริษัทถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ทรงอุปมาอุปมาความรักความชังนี่ ไว้มากมายก่ายกอง ความรักนี่ มันเป็นเรื่องที่ ต้องได้แย่งชิงกัน รักอะไรก็ช่างเลย รักเงินรักทองรัก ทำการค้าการขาย เพราะมันคนจำนวนมาก มันก็ต้องแข่งกันแย่งชิงกัน หมู่เนี่ย รักผัวรักเมียก็เหมือนกัน บางที ชายสองคนไปรักหญิงคนเดียวกัน หรือว่าชายหลายคนไปรักหญิงคนเดียวกันอย่างนี้ ถ้าหากว่า ต่างคนต่างไม่เปิดโอกาสให้แก่ กันและกันเลยอย่างนี้มันก็ต้องได้ ห้ำหั่นกันลงไป ต้องได้เบียดเบียนกัน ทำลายล้างผลาญชีวิตของกันและกันใครดีก็ใครอยู่ ใครไม่ดีก็ไป นี่โทษแห่งความรัก พระองค์เจ้าทรงอุปมาเหมือนอย่าง ซากศพที่ตายแล้ว ซากศพของสัตว์หรือมนุษย์ก็ตามแหละ ที่ตายแล้วหากทิ้งอยู่บนดินเนี่ย บรรดาสรรพสัตว์ที่ ชอบของโสโครกเหล่านี้เช่นสุนัขจิ้งจอก สุนัขบ้านก็ดีพวกแร้งพวกกา หมู่เนี่ยมันก็รุมกันแย่งกันกินอยู่งั้นนะ ตัวไหนมีกำลังมากกว่าตัวนั้นก็ได้กินมากกว่า แล้วก็เบียดเบียนตัวมีกำลังน้อยกว่า ตัวที่มีกำลังน้อยกว่านั้นกว่าจะได้กินนี่ก็เจ็บตัว มากมายเพื่อนจิกเพื่อนทำลายเอา อย่างนี้แหละหาความสบายไม่ได้เลย <coughs> มีแต่ ยื้อแย่งกันอยู่นั่นเบียดเบียนกันอยู่อย่างนั้น นี่ อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละ มนุษย์เราเนี่ย ถ้าหากว่า ไม่มีคุณธรรมคำสอน ของพระพุทธเจ้าอยู่ในใจแล้ว มันก็ไม่แปลกจากสัตว์เดรัจฉานเท่าไรนัก ไอ้พูดถึงความรักความชังหมู่นี้นะ มันพอๆกันเลยนะ ก็ก็คงทราบกันดีอยู่นี่ ไอ้พวกไม่มีศีลไม่มีธรรม อยู่ในใจแล้ว มันก็แย่งชิงกันอยู่อย่างนั้น ฆ่ากันตายอยู่อย่างนั้น ไม่ถึงตายก็เลยว่า คางเหลืองไปนั่นแหละมันเบียดเบียนกัน แล้วอย่างนี้เนี่ยมันจะไม่พอๆกันหรือกับพวก เจริญทางขวางเหล่านั้นนะ แต่ถ้าหากว่ามนุษย์เรานะ มีมนุษยธรรมอยู่ในใจ อย่างนี้แล้วก็ได้ชื่อว่าอยู่เหนือสัตว์เหล่านั้นจริง มนุษยธรรมนี่ ก็ได้แก่ความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลซึ่งกันและกัน รู้จักให้อภัยต่อกันและกัน ไม่คิดเบียดเบียนซึ่งกันและกัน มีความเมตตา คือความรักใคร่ปรารถนา ให้ซึ่งกันและกันเป็นสุข ทุกท่วนหน้าไป นี่เรียกว่ามนุษยธรรม ธรรมของมนุษย์อ่ะ ถ้าหมู่มนุษย์มีคุณธรรมเหล่านี้ อยู่ในใจกันเป็นจำนวนมากแล้ว มันก็ไม่ได้เบียดเบียนกันนะ มันก็บรรเทาความโลภความโกรธความหลงลงได้ เพราะว่า อันบุคคลผู้ที่ สั่งสมความโลภให้หนาแน่นขึ้นในใจ แล้วอย่างนี้นะจะไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นไม่มีในโลก ไอ้ที่ผู้ที่เบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นอยู่ในโลกอันนี้นะ อาศัยความโลภความโกรธความหลงนี่นะเป็นมูลเหตุ เป็นอย่างนั้น ดังนั้นนะ พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงสอน พุทธบริษัทโดยปริยาย ต่างๆ เพื่อจะให้มองเห็น ชีวิตอันนี้เป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน มีเกิดแล้วก็แปรปรวนแตกดับไป ไม่มีสาระแก่นสารอะไร แล้วเมื่อเวลายังเป็นอยู่นี่ก็ยัง ประกอบไปด้วยความทุกข์นานาประการ ถ้าเมื่อมามองดูสังขารร่างกายอันนี้ เห็นเป็นสภาพไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา อยู่เสมอเสมออย่างว่านี่นะ มันก็บรรเทาความโลภโกรธหลงลงได้จริงๆ ก็จะไม่เบียดเบียนใคร เพราะว่ามองดู คนอื่นก็ดีสัตว์อื่นก็ดี มันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันกับร่างกายที่ตนอาศัยอยู่นี่ ถึงว่าไม่ไปทำลายมันมันก็แปรปรวนแตกดับไปเองมันอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องไป ทำลาย ล้างผลาญซึ่งกันและกันให้เป็นกรรมเป็นเวรติดตัวไป เนี่ยผู้มา พิจารณาเห็นเหตุเห็นปัจจัย ของนามของรูปอันนี้ ว่ามันเป็นมาด้วยบุญกรรมบาปกรรมที่แต่ละบุคคล ทำเอามาแต่ก่อนมันตามมาตกแต่งให้ อันบุญกรรมบาปกรรมที่มันนำมาแต่งร่างกายสังขารนี่ให้ มันก็ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนนี่ เมื่อเมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่ยั่งยืนแล้วร่างกายนี่มันจะยั่งยืนมาแต่ไหน เพราะว่า เพราะว่าร่างกายอันนี้มันเป็นอยู่ด้วยบุญกรรม บาปกรรม ที่ นำมาตกแต่งให้ ไม่ใช่ว่ามันมาตกแต่งให้แล้วมัน ดับไปเลยไม่ใช่ บุญกรรมที่ทำมาแต่ก่อนมันมาตกแต่งร่างกายนี้ให้แล้วมันก็รักษาอีกด้วย มันก็รักษาไปไม่ให้มันแตกไม่ทำลายไปก่อน แต่ทีนี้บุญกรรมบาปกรรมเหล่านั้นมันมีขอบเขตจำกัด เมื่อมันรักษารูปร่างกายอันนี้ไป นานไปนานไปมันจวนจะหมด ลงมันก็ อ่อนกำลังลงแหละกำลังของบุญของบาปนั้น มันจะรักษาร่างกายนี้ให้แข็งแรง เหมือนแต่เดิมไม่ได้แล้ว ที่เราเรียกกันว่าชราความแก่นั่น ก็เพราะว่าบุญกรรมเหล่านั้นมัน เบาบางลงไปแล้ว มันอ่อนกำลังลงแล้ว ร่างกายนี่มันจึงได้ทรุดโทรมลงไป ถ้าร่างกายนี่นะ ต้องอาศัยแต่เฉพาะอาหารนี่ หล่อเลี้ยงไว้แล้ว มันก็มีกำลังเข้มแข็ง ตลอดไปเลยอย่างนี้แล้ว อ้าวใครๆก็ย่อมรับประทานอาหารเหมือนกันหมดนี่ ถ้าฉะนั้นร่างกายนี่มันก็ต้องแข็งแรงเรื่อยมาสิ มันก็จะไม่ชำรุดทรุดโทรมแหละถ้าอาศัยแต่อาหารหล่อเลี้ยงอย่างเดียวนะ ไม่อาศัยบุญกรรมบาปกรรมอ่ะ ลองสังเกตดูอ่ะ นี่ แสดงว่า อาศัยทั้งบุญกรรมบาปกรรม ด้วยอาศัยอาหารในปัจจุบันนี้ด้วย หล่อเลี้ยงร่างกายอันนี้มาโดยลำดับมันก็จึงมาเป็นมาอยู่ได้ปัจนี้ ทีนี้เมื่อบุญเก่ากรรมเก่านั่นนะมันล่อยหลอลงไป แล้วอย่างนี้นะ อาหารก็ช่วยไม่ได้บัดนี้ นั่นอาหารก็รับประทานไม่ได้ เต็มเม็ดเต็มหน่วยเหมือนแต่ยัง หนุ่มแน่นเหมือนแต่เมื่อบุญกุศลยัง บริบูรณ์อยู่ เหมือนเมื่อบุญเก่ามันยังมีกำลังอยู่นั่น รับประทานอาหารก็ได้มาก นอนก็หลับดี อย่างนี้แหละ พอบุญเก่านี่มันล่อยหลอลงไปแล้ว บัดนี้รับประทานอาหารก็น้อยลงน้อยลง รสชาติของอาหารก็ไม่อร่อย ซาบซึ้งเหมือนแต่ยังหนุ่ม รสอาหารก็หมดไปหมดไป ผู้ใดเป็นคนแก่มันต้องรู้เองแหละ รู้เอง <coughs> ก็อย่างนี้แหละ การภาวนาการพิจารณา ก็ต้องพิจารณาไปตามสภาพความเป็นจริงของร่างกาย สังขารนี่ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้พิจารณา นอกเหนือจากสภาพความเป็นจริงหรอกความจริงนะ ทรงสอนให้พิจารณาถึงความจริงของ ร่างกายอันนี้นะมันเป็นอย่างไร มันเป็นไปอย่างไร มันมีเหตุปัจจัยเป็นมาอย่างไร ก็ให้รู้ตามเป็นจริงอย่างนั้นไป เมื่อเมื่อรู้ตามเป็นจริงอย่างนั้นไปแล้วมันจะเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่าย ขึ้นมา มันเป็นอย่างนั้น ทำไมจึงเบื่อหน่าย ก็เบื่อหน่ายในความไม่เที่ยงนี่สิ เพราะว่าจิตใจที่มาอาศัยอยู่ในร่างกายนี่ ก็มุ่งหวังอยากจะให้ร่างกายนี้เที่ยงยั่งยืนไปตลอดกาลนานนู่น ไม่ต้องการให้ร่างกายทรุดโทรมแตกดับไป แม้แต่น้อยเดียวไม่ต้องการเลย นี่ความประสงค์ของดวงจิต มีอย่างนี้ แล้ววันนี้มันเป็นไปตามใจหวังหรือไม่ ไม่ได้เป็นไปตามใจหวังเลย อยู่นานปีนานเดือนมาแล้วก็ มันก็แสดงอาการ ชำรุดทรุดโทรมให้รู้สึกไปเรื่อยๆไปอย่างที่ว่ามาแล้วนั่นนะ ถ้าอยู่นานไปเท่าใดยิ่งได้เสวย ทุกขเวทนา อันเกิดจากความชำรุดทรุดโทรมของร่างกายนี่ไปเท่านั้นแหละ บางคนถึงกับแช่งตัวเอง ว่าโอ้ก็มานานตายแท้เพราะว่า ทำไมอยู่นานเหลือเกินทนทุกข์ ลำบากยากเย็นเหลือเกิน จริงนะบางคนนะ เมื่ออายุมากเข้าไปแล้ว โรคภัยก็เบียดเบียนก็มานั่งทั้งความชรา ครอบงำเข้าไป จะตายก็ไม่ตายจะมีกำลังแข็งแรงขึ้นก็ไม่มี เช่นนี้มันก็ได้ เสวยทุกขเวทนา อยู่อย่างนั้น เสวยทุกขเวทนาอยู่นั้นเพราะฉะนั้น คนที่ไม่มีคุณธรรมอยู่ในใจ มันถึงลงทุนสาปแช่งตัวเองไปก็มี เป็นอย่างนั้นเพราะว่าทุกคน มัน จึงต้องภาวนาจึงได้พิจารณา ให้ให้เห็นความจริงของ ร่างกายสังขารนี่ พร้อมทั้งเหตุทั้งปัจจัยอย่างที่ว่ามานี่นะ เมื่อเห็นตามเป็นจริงอย่างนี้แล้ว ผู้นั้นก็จะไม่สาปแช่งตัวเองเลย ถ้าหากว่า ตนอยู่ไปนานแต่ร่างกายนี่มันทรุดโทรมไป ก็เป็นตบุญตกรรมที่ตนทำมาแต่ก่อนนู่นแหละ มันมาอำนวยผลให้ ตนทำอย่างไรมามันก็อำนวยผลให้อย่างนั้น เราจะไปแต่งให้มันดีตามความประสงค์ของจิตใจไปได้ยังไงอ่ะ ถ้า ถ้าต้องการอยากให้ มันมีร่างกายอันนี้ ยั่งยืนนาน ไปจน ตลอด เฒ่าแก่ชราก็ให้มีกำลังเรี่ยวแรงดี อย่างนี้นี่ ก็อย่าไปเบียดเบียนบุคคลอื่นสัตว์อื่นนะ ในชาตินี้แหละ ผู้ใดรู้ตัวอย่างว่านี้แล้ว รู้ว่าตนนั้นยังละกิเลสไม่หมด ยังจะต้องท่องเที่ยวไปในสงสารอยู่ เช่นนี้นี่ ก็พยายามเว้นจากการเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่น ให้เขาได้รับความ เจ็บปวด หรือว่า ลำบากทนทุกข์ทรมานต่างๆหมดนี้นะ ก็เว้นเลยไม่เบียดเบียนใครเลย เจริญเมตตากรุณาปรารถนาให้ตัวเองและบุคคลอื่นสัตว์อื่น เป็นสุขทั่วหน้ากันทุกวันทุกคืนไป แล้วกรรมเวร อันใดกรรมชั่วอันใดที่ตัวได้ลุ่มหลงทำมาแต่ก่อนได้เคยเบียดเบียนผู้อื่นและสัตว์อื่นมา อธิษฐานใจละเว้นเสีย เราจะไม่ทำเช่นนั้นต่อไปอีก ด้วยความสัตย์ความจริงอันนี้ก็ขอให้กรรมชั่ว เวรชั่วทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ลุ่มหลงทำมา ก็จงลดน้อยถอยเบาบางออกไป จากจิตใจของข้าพเจ้านี้ เราไหว้พระภาวนาแล้วก็อธิษฐาน ใจละเว้นกรรมชั่วทั้งหลายที่ตนลุ่มหลงทำมานั้น เสมอเสมอไปแล้วอย่างนี้ กรรมชั่วที่ ลุ่มหลงทำมานั้นมันก็ จะตั้งอยู่ไม่ได้ในจิตใจนี่นะเพราะใจไม่ชอบมันแล้ว เบื่อมันแล้ว เมื่อใจไม่ยึดไม่ถือเอามันไว้แล้วมันก็ มันก็เบาบางไปหมดไปหมดไปเท่านั้นเองนะ เพราะว่าธรรมทั้งหลายที่เป็นบุญเป็นบาปมีใจเป็นใหญ่ สำเร็จแล้วด้วยใจ เมื่อใจไม่ยึดถือเอาสิ่งใดแล้วสิ่งนั้นก็หมดไป เมื่อใจมันมั่นอยู่ในสิ่งใดสิ่งนั้นก็ยังอยู่ อย่างนี้แหละ ก็เมื่อเราเห็นคุณแห่งบุญแห่งกุศล ว่าจะอำนวยผลให้เป็นสุขไป ตลอดถึงพระนิพพานก็อาศัยบุญนี่แหละอย่างนี้ รู้ชัดด้วยปัญญาอย่างนี้แล้วมันก็ทำความพอใจในบุญในกุศลเรื่อยไป ไม่พอใจในบาปอย่างนี้ อ้าวบาปมันก็เบาบางไปแหละแบบนี้นะ เนี่ยที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน ให้ภาคเพียรพยายามละบาปแล้วบำเพ็ญบุญ ให้เจริญงอกงามขึ้นในตนของตน ให้ได้อย่างนี้ ก็ต้องอาศัยภาวนานี่เองนะขอให้เข้าใจ ใครไม่ภาวนาแล้วละบาป บำเพ็ญบุญให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไม่ได้เลย ลำพังแต่ให้ทาน รักษาศีลเฉยๆอย่างนี้ ก็ไม่สามารถที่จะทำบุญกุศลขั้นสูงให้เจริญขึ้นไปได้ ก็ได้แต่บุญกุศลขั้นต่ำเท่านั้นเอง แล้วกิเลสก็ยังไม่เบาบาง ออกไปจากจิตใจเท่าไรนัก นั่นเลย เพราะฉะนั้นเมื่อผู้ใดได้ยินได้ฟัง เหตุผล ในคำสอนของพระพุทธเจ้าดังแสดงให้ฟังมานี่แล้ว ก็ให้พึ่งพากันตั้งอกตั้งใจ นอกจากการให้ทานรักษาศีลแล้วก็ให้ตั้งใจพอใจในการไหว้พระ สวดมนต์นั่งสมาธิภาวนา ฝึกใจที่ยังไม่สงบให้สงบลงไป ฝึกใจที่สงบอยู่แล้วให้เกิดปัญญา ให้คิดค้นพิจารณาเหตุปัจจัยของชีวิต ให้เห็นแจ้งตามเป็นจริง ดังบรรยายให้ฟังมา โดยลำดับนั้นแหละ และให้รู้ชัดว่าเหตุปัจจัยของชีวิตเหล่านี้ไม่เที่ยง เมื่อมันหมดเขตของมันแล้วมันก็ดับไป เมื่อเหตุปัจจัยนี้ดับไปชีวิตก็ตั้งอยู่ไม่ได้ ก็ต้องแตกดับทำลายไป เราก็ทำความรู้เท่าในใจไว้อย่างนี้ แล้วก็ สะสมบุญกุศล คุณพระรัตนตรัยไว้ในใจเอาเป็นที่พึ่งอย่างมั่นคงไว้ ในใจของตน เช่นนี้แล้วก็นับว่า ไม่เสียทีที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ ในชาตินี้ไม่ได้ทำชีวิตให้เป็นหมัน ทำชีวิต ให้มีที่พึ่งอันประเสริฐอยู่ในใจ ดังแสดงมา